สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็คือเก่าค่ะ หาเห็ดคือเก่า เมียจ้ะ ค่ะก็ชมคลิป 3 นาทีขึ้นไปก่อนเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดือนเพ็ญสิกลับไปหาคือเก่านะคะเนาะจ้ะมา2 มือเดือนเพ็ญก็กลับไป2 มือนะคะค่ะมา2เที่ยเดือนเพ็ญก็2เที่ยมา3เที่ยเดือนเพ็ญก็ไป3เที่ยบ่ต้องยานค่ะ เดือนเพ็ญ ไปแน่นอนค่ะเนาะค่ะเนาะจ้า กับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของ มื้อวัน จันทร์ มื้อวันจันทร์ เป็นมื้อวันจันทร์นะคะบอกถึกแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเช้าวันจันทร์ที่19ตุลาคม2563เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝนก็ตกคือเก่าค่ะเมื่อคืนนะคะ ฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำนอนสบายนะคะบ่มีแสงแดดเลยค่ะบ้านเดือนเพ็ญ3 มื้อแล้วนะคะบ่มีแสงแดดเลยจ้า จ้าแต่ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะคะเดือนเพ็ญก็เลยมาหาเห็ดนะคะเนาะ ค่ะแต่ว่าเดือนเพ็ญหามาแล้วค่ะ40 นาทีค่ะมื้อนี้ ค่ะ ได้แบบห่างๆแต่ว่าก็ได้เนาะค่ะเนาะก็ยังคงได้อยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะขนาดบ่มีแดดเลยค่ะ บ่มีแดดแต่ก็ยังคงได้คือเก่าค่ะมาบัดทีนี้เดี๋ยวเก็บสักพักหนึ่งเดือนเพ็ญสิให้เบิ่งนะคะว่าเดือนเพ็ญได้หลายส่ำใดได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะมีแต่ดอกงามๆอีหลีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาจ้า มาเลยจ้า ดอกแรกค่ะ ค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะเนาะ แต่จริงๆเดือนเพ็ญก็เก็บมาแล้วนะคะเนาะเก็บมาแล้ว40 นาทีมันกระโดดเกินไปสำหรับการชมคลิปเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญก็เลยย่อส่วนเนาะค่ะ <laughs> ตามสไตล์เดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะจ้า มาเดือนเพ็ญสิพาไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งว่าเดือนเพ็ญได้อีหยัง40 นาทีเนาะค่ะเนาะได้เฮ็ดหยังแน่ว่าติ ค่ะนี่เห็นบ่คะ นี่ดิค่ะ เคลียร์มาอีกอุ้ยนี่เลยค่ะ เคลียร์ปุ๊บกะไปเลยนะคะนี่นะคะ เริ่มสิขนาดว่ามาเก็บซุมือนะคะ ดอกยังเริ่มสิเถานะคะ อันนี้ดอกน้อยนะคะเป็นเห็ดกอแดงแต่ว่าดอกน้อยค่ะอันนี้บ่เอานะคะขี้ขลาดล้างค่ะ <laughs> ตามสไตล์คนที่เกียจล้างเห็ด <laughs> คัดเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะต้องฝนคือเก่านั่นแหละค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของคุณตงฝนนะคะที่จริงเบิดแล้วจ้ะ แต่ว่าปีนี้มีค่ะมีตลอดเลยค่ะ เดือนเพ็ญกะดีใจดีใจนะคะเนาะ ค่ะ ที่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเห็ดนี่นะคะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เดือนเพ็ญเด้อค่ะเด้อ กดเลยค่ะบ่เป็นหยังค่ะกดเลยกดผู้ใดกดกะขอ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ จ้า เห็นบ่คะ ยังมีอีกอยู่จ้ะเคลียร์อีกนิดนึง <laughs> เพื่อสิเหยียบพื้นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ อ๋อ นี่เด้ เห็นบ่คะเพื่อนๆ คะ นี่ละค่ะ เห็ดตรงปนนะคะ การอยู่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ อัวรัวเลยนะคะ กำลังแบบว่า อื้อหือ แต่เมื่อคืนฝนตกนะคะ ต้องล้างดีๆ นะคะ มื้อนี้เดือนเพ็ญต้องล้างดีๆ เลยค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ คะ บาดที่นี่ เดือนเพ็ญสิให้เบิ่งเห็ดในกะต่าเนาะค่ะเนาะ ว่าเดือนเพ็ญ 40 นาที นี่ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ วับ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 แล้วค่ะ งามบ่คะ เพื่อนๆ ค่ะ เดือนเพ็ญได้เห็ดหยังแน่วะตี้มื้อนี้ค่ะ เป็นเช้าของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2563 นะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ ค่ะ ซูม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 ไปไกลแน่ นี่นี่ค่ะ เห็ดหมานอีกแล้วนะคะนะ จ้ะ เดือนเพ็ญสิบอกนะคะว่าเห็ดหยังแน่ เห็ดขาวดินจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ ยังวัยรุ่นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ เปื้อนดินนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ดิ อุ้มทุมอิ่มทิมเลยนะคะ เบิ่งไกลๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หมานคือเก่าค่ะ เดือนเพ็ญแบ่งไว้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เพิ่นสิมีขี้ดินหลายแน่เนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ต้องล้างดีๆ ต้องแยกล้างนะคะ อันนี้ค่ะ เห็ดถ่านค่ะ โอ้ ได้ดอกเดียวค่ะ วันนี้ได้ดอกเดียวนะคะ เห็นบ่คะ เห็ดดินนะคะ เห็ดดินหรือเห็ดขาวนะคะเนาะ ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ แต่ว่าออกสีม่วงๆ จักหน่อย แซ่บๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ออกจุ่มบุมจิมบิมค่ะ นี่ค่ะ เห็ด เห็นบ่คะ จ้ะ เฮาก็มาเริ่มหากันต่ออีกนะคะเนาะ จ้ะ ไป นะคะ เห็นสีท้องฟ้าปะคะ เพื่อนๆ คะ อึมครึมอึมครึมนะคะ อากาศกำลังดี อากาศเป็นตานอนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็เป็นสีทางยางนะคะ กับป่าในวัดคือเก่านั่นแหละค่ะ บ่ เดือนเพ็ญบ่ได้ไปไสไกลดอกนะคะ เคลียร์ก่อนนิดนึง เมื่อวานเดือนเพ็ญลืมบอกว่า เมื่อวานเคลียร์ไปเคลียร์มานะคะ ขี้เข็บค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขี้เข็บ <laughs> ตัวเฮานี่ปูมือนี่ โอ้ย เดือนเพ็ญเลยตกใจหมด ฮ้องลั่นเลยจ้ะ <laughs> แต่มื้อนี้ อ้าว ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะคะ จ้า เห็นไหมคะ อุ้ย สิได้ถ่ายได้โดนส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้ว อุ้ย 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 ฝนก็ตก เห็ดก็หลายนะคะ เพื่อนๆ คะ บ่อยากแซดเลยค่ะ นี่ก็ดอกน้อยบ่เอานะคะ เห็นไหมคะ เว้ย สิได้เก็บ สิได้ถ่ายโดนส่ำใดล่ะคะ นี่นี่ค่ะ เห็ดก็หลาย ฝนก็ตกนะคะ ไม่ได้ได้ละวันที่นี่ สิบ่ได้จบเพียงเท่านี้บ่เนาะ จ้ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง โอ้ย คุณฝนแหม คุณพาพิรุณจ๋า เห็ดก็กำลังเก็บนะคะ อุ้ย จังไดดีเนาะค่ะเนาะ ก็สังกา จังไดดีเนาะ เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าอาจสิสั่นเกินไปเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออีกจักนิดนึง ขออีกจักนิดนึงนะคะ นี่ว่าค่ะ อันนี้ มันอยู่ในฮ่มแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ มีอีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ย เห็ดกะหลายเนาะค่ะเนาะ เห็ดกะหลายเบิ่งเนี่ยค่ะ เห็ดกะหลายบาดที่นี่ ฝนก็ตกนะคะ เพื่อนๆ คะ ฝนตกค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเดือนเพ็ญเก็บเอาดอกใหญ่ก่อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็ดที่เดือนเพ็ญในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า นั่นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นด้วยค่ะเด้อ ดีค่ะ เห็นบ่คะ เห็ดกะหลายฝนก็ตก โอ้ย ตายแล้วบาดทีนี้ ตายแล้วบาดทีนี้ โอ้ย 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 เดี๋ยวนะคะ ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ โอ้ย ฝนตกแล้วนะคะ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะบาดทีนี้เนาะ จ้ะ นี่ที่เดือนเพ็ญเก็บได้มื้อในมื้อนี้นะคะ ขออีกนิดนึงนะคะ ขออีกนิดนึง จ้ะ เอามานั่งในฮ่มเนาะค่ะเนาะ โอ้ ดีดีค่ะ กำลังว่าสิจบ ดีค่ะ ฝนก็ตก เห็ดกะหลายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเคลียร์มองนี้อีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อสิมีนะคะ ว่าเพิ่นก็โพๆ เพิ่นก็สีเดียวกันกับใบไม้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ กะคลิปนี้คงสิจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว จ้ะ ค่ะ กะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวเดือนเพ็ญกลับไปหานะคะเนาะ จ้า แล้วก็เอา นี่เด้เห็ดค่ะ <laughs> กำลังสิจบคลิปค่ะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนค่ะ <laughs> อุ๊ย เหลียวไปเห็นพอดีนะคะ จ้ะ เห็นไหมคะ <laughs> กะจบเพียงเท่านี้นะคะเนาะ สวัสดีจ้า